สวัสดีครับคุณผู้ชมสวัสดีครับคุณผู้ฟังสวัสดีครับคุณแมวสาวครับ
สวัสดีค่ะคุณดนัยค่ะสวัสดีคุณผู้ชมทาง Spring News ช่อง สิบเก้า นะคะคุณผู้ฟังทาง เอฟ เอ็ม เก้าสิบแปดจุดห้า ค่ะเจาะลึกทั่วไทย Inside Thailand นะคะวันนี้มาถึงวันศุกร์ สิบเจ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบ ค่ะ
ครับ เปิดรายการด้วยคำโบราณ
คำว่า
เตี้ยอุ้มค่อม เคยได้ยินไหมครับเตี้ยอุ้มค่อม
เคยได้ยินค่ะคือตัวเองก็ยังไม่รอดและยังไปแบกรับภาระเข้ามาอยู่ในมืออีก
เตี้ยก็คือเตี้ย
ค่ะ
ดันทะลึ่งบังอาจคิดจะไปอุ้มค่อม
เออแล้วจะไปไหวไหม
โบราณก็บอกว่าใครที่บังอาจเตี้ยอุ้มค่อม
เออ
ถึงตายเชียวนะ
จริงเหรอ
ครับอ่ะ
น่าเป็นห่วงแล้วสิ
เตี้ยคือใคร ค่อมคือใคร
<laughs> เออ
เอาเริ่มจากค่อมก่อน ตัวละครหลักมีอยู่สองตัวใช่ไหมครับตัวหนึ่งเตี้ย
อ่ามีเตี้ยกับค่อมกับคน
อีกตัวหนึ่งก็คือค่อม
อืมแหมเปรียบเทียบซะเดี๋ยวเขาจะเคืองไหมเนี่ย
เอาค่อมก่อนฮะ เอาค่อมก่อนฮะ
<laughs> อ่ะคล่อมคือ
ค่อมในที่นี้เราหมายถึงสายการบินนกแอร์
สายการบินนกแอร์
ที่มี ซี อี โอ เก่งที่สุดในโลก
คุณพาทีสารสิน
ลูกใครก็ไม่ทราบอ่ะโอเคว่ากันไป
อืม
ทีนี้ทีนี้เอาละครับ ไปดูสถานการณ์นกแอร์กันสักนิดหนึ่งดีไหมครับ
อืม
ทำไมผมจึงบอกว่า นกแอร์ทั่วเนี่ยอยู่ในสถานการณ์ที่เรียกว่าค่อมนะครับ
เออ ค่ะ
นะครับเดี๋ยวเอาเพจขึ้น
วิธีการดูก็ง่ายๆดูผลประกอบการเนี่ยแหละ
เดี๋ยวเอาเพจขึ้นเลยนะ
เออดูผลประกอบการเนี่ยแหละง่ายสุด
สถานการณ์ของนกแอร์วันนี้เขาเริ่มตั้งโจทย์กันแล้ว
ค่ะ
ตั้งประเด็นกันแล้ว
อืม
ใกล้ถึงจุดเปลี่ยน หรือใกล้ถึงจุดจบ
อืม น่าคิดนะ
เริ่มตั้งประเด็นใกล้ถึงจุดจบหรือไม่นั้นเพราะสถานการณ์ทางการเงินมันย่ำแย่
ค่ะ
อยู่ในอาการที่เรียกว่ามันโคม่า
หรือยิ่งกว่าโคม่า
เพราะโคม่า <laughs> เพราะโคม่า จึงต้องเปลี่ยน
อืม
ถ้าไม่เปลี่ยน
คืออะไรครับเปลี่ยน
เปลี่ยนอย่างไรไม่ทราบเปลี่ยน
<laughs> เออ
ซี อี โอ
อ๋อเหรอคะเปลี่ยนคุณพาที
เปลี่ยนยุทธศาสตร์ เปลี่ยนยุทธวิธี
เดี๋ยวคุณพาทีเคืองอีกนะเนี่ยเขาบอก
เปลี่ยนเส้นทางการบิน
ไม่มีเปลี่ยน <laughs> อ่ะ
เอาละครับเดี๋ยวเอาขึ้นเอาเอาเอาขึ้นจอเลยแล้วกัน
เอาชาร์ตขึ้นเลยนะคะจะได้เห็นกันนะคะ
นกแอร์ใกล้ถึงจุดเปลี่ยนหรือจุดจบ
มาดูกัน
ไปดูสถานการณ์ทางการเงินนะครับเรียงจาก เรียงจาก สองพันห้าร้อยห้าสิบหก หนึ่ง สอง สาม สี่ ย้อนกลับไปสี่ปีก็แล้วกันนะครับ
ใช่ค่ะห้าหก ห้าเจ็ด ห้าแปด ห้าเก้านะคะที่แถลงผลประกอบการกันไปเรียบร้อยแล้ว
ครับ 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 สองพันห้าร้อยห้าสิบหก นะครับผมเริ่มจากทีละแถวก่อนเอาแถวสินทรัพย์ก่อน
ใช่ค่ะ ไล่กันสินทรัพย์หนี้อืม
เอาแถวสินทรัพย์ก่อนนะครับ สองพันห้าร้อยห้าสิบหก นกแอร์มีสินทรัพย์ทั้งสิ้น หกพันสองร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ล้าน
ค่ะ
สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด สองพัน ห้าร้อยหกสิบเก้า ล้าน
เอ๊ะ หกพันห้าร้อยหกสิบเก้า
อ่ะโทษโทษโทษ หกพันห้าร้อยหกสิบเก้า
หกพัน
ล้าน
ใช่เพิ่มขึ้นมา
สองพันห้าร้อยหกสิบแปด
ค่ะ เจ็ดพันหนึ่งร้อยสิบล้าน
อ่ะโทษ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 สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด
ค่ะ เจ็ดพันหนึ่งร้อยสิบ ล้านค่ะ สินทรัพย์ค่ะ
ปีที่แล้ว สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า
ค่ะ เหลือ หกพัน ล้านค่ะ สินทรัพย์
จากปี ห้าหก มีสินทรัพย์ หกพันสองร้อย ถึงปี ห้าเก้า สินทรัพย์เหลือ หกพัน ถ้วนๆ
ค่ะ
หกพัน ล้าน
หกพัน ล้านโดยประมาณ
ไปดูที่หนี้สินนะครับ
ค่ะ
หนี้สินเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก นกแอร์มีหนี้สิน หนึ่งพันเจ็ดร้อยยี่สิบแปด ล้านบาทข้ามมาที่
ค่ะ
สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ปีที่แล้วมีหนี้สินเท่าไหร่ครับ
หกพันสามร้อยสี่สิบ ล้านค่ะ
จากปีห้าหก
กี่เท่าคะ
หนี้ หนึ่งพันเจ็ดร้อย ข้ามมาถึงปี ห้าเก้า หนี้ หกพันสามร้อย
ใช่ แต่ละปีก็มีหนี้เพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นด้วยนะคะ ตั้งแต่ ห้าเจ็ด ห้าแปด ด้วยค่ะ
ทุนชำระแล้วก็คือเงินทุนที่ผู้ถือหุ้นใส่ๆเข้าไปเนี่ย
ค่ะ
จากปี ห้าหก ถึงปี ห้าเก้า มันก็เท่าเดิม
หกร้อยยี่สิบห้า ล้าน
ใส่ทุนเข้าไป หกร้อยยี่สิบห้า ล้านบาท
ค่ะ
ถามว่าไอ้ทุนตัวเนี้ยมันยังอยู่ครบไหม
อืม
มันพร่องไปหรือเปล่า
ค่ะ
ต้องไปดูบรรทัดต่อไปครับ บรรทัดที่เขาเรียกว่าส่วนของผู้ถือหุ้นทำความเข้าใจกันนิดนึงกันนะฮะ ส่วนของผู้ถือหุ้นก็คือคุณเอาทุนเอาเงินทุนที่ที่ผู้ถือหุ้นใส่เข้าไปที่เรียกว่าทุนชำระแล้วเป็นตัวตั้ง
อืม
ถ้าคุณขาดทุนตลอด คุณก็เอายอดขาดทุนในแต่ละปีไปหักออกจากเงินทุนที่ผู้ถือหุ้นใส่เข้าไป ดังนั้นทุนชำระแล้วเนี่ยในช่องนั้นรายการนั้นตัวเลขมันก็จะลดลงไปทุกๆปี
อืม
ถ้ามันขาดทุนทุกปี
อืมถ้าขาดทุนใช่
ถูกไหมฮะ
ค่ะ
ถูกไหมฮะ
อ่ะ ดู ห้าหก เลย
นะฮะ นะฮะ สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ส่วนของผู้ถือหุ้นของบริษัทนกแอร์อยู่ที่
สี่พันห้าร้อยสี่สิบสาม ล้านค่ะ
จากทุนชำระแล้วหรือเงินทุนที่ใส่เข้าไป หกร้อยยี่สิบห้า แสดงว่าที่ผ่านมามีกำไร
ช่วงนั้นมีกำไร
ทำให้ เมื่อเอาเงินทุนบวกด้วยกำไรที่สะสมเอาไว้ในแต่ละปีในช่วงที่ผ่านมาทำให้ส่วนผู้ถือหุ้นมันจึงบวมขึ้นมาเป็น
บวก บวก
สี่พันห้าร้อย
ใช่ค่ะ
แต่ สองพันห้าร้อย สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า
ห้าร้อยห้าสิบเก้า เหลือ
ส่วนผู้ถือหุ้นเหลือ
สองร้อยสามสิบแปด ล้านค่ะ
ทวนอีกครั้งหนึ่งเงินทุนที่ใส่เข้าไปเท่าไหร่ครับ
หกร้อยยี่สิบห้า ล้านค่ะ
ส่วนของผู้ถือหุ้น สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ตอนสิ้นปีเหลือเท่าไหร่ครับ
สองร้อยสามสิบแปด ล้านค่ะ
แสดงว่ามันขาดทุนในช่วงสั้นๆมากมายมหาศาลและไอ้ขาดทุนในช่วงสั้นๆมากมายมหาศาลมันก็ไป
ดึง
ลบ
นั่นแหละ
ทุนชำระแล้ว ทำให้ส่วนของผู้ถือหุ้นมันเหลือแค่สองร้อยสามสิบแปดล้านถูกไหม
ใช่ค่ะ ต่ำกว่าทุนชำระแล้ว
เอาละครับรายได้ผมข้ามเลยนะ เอาละครับสถานการณ์กำไรขาดทุนอ่ะ
อืม
เมื่อปีห้าหกกำไรเท่าไหร่ฮะ
หนึ่งพันหกสิบหก ล้านค่ะ
ห้าเจ็ด
ห้าเจ็ด ติดลบแล้วค่ะ สี่ร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ล้านค่ะ
ห้าแปด
ติดลบอีกค่ะ เจ็ดร้อยยี่สิบหก ล้านค่ะ
ห้าเก้า
หนักสุดค่ะ ติดลบค่ะ สองพันเจ็ดร้อยเก้าสิบห้า ล้านค่ะ แต่ต้องบอกนะ สายการบินอื่นแถลงผลประกอบการเขากำไรนะ แต่นกแอร์ขาดทุน
ครับคราวนี้เอาละครับมันก็กลายเป็นประเด็นกันขึ้นมานะครับ อะไร เป็นปัจจัยหลักปัจจัยรองที่ทำให้นกแอร์สาหัสถึงขนาดนี้
ค่ะ เพราะอะไรคะ
นั่นสิครับ ผมไม่กล้าตอบกลัวโดนเตะกลัวโดนเตะ
เพราะอะไรคะคุณพาที
คนที่ต้องตอบคือพาทีสารสิน
ใช่ เพราะอะไรคะคุณพาที อืม
ทีนี้ประเด็นมันมีอยู่ว่า การบินไทยเข้าไปถือหุ้นในนกแอร์ สามสิบเก้าเปอร์เซ็นต์
ใช่แล้ว
สามสิบเก้าเปอร์เซ็นต์
อืม
พูดกันอีกคำหนึ่งก็คือเป็นแม่ของนกแอร์
ถูกต้อง
แต่เป็นแม่ที่สั่งลูกไม่ได้เลย
ที่ผ่านมาสั่งไม่ได้จริง
เอาเถอะครับ ลูกคนนี้มันดื้อเหลือเกิน
ๆ อืม เป็นตัวของตัวเอง
ถือดี
เขาบอกเป็นตัวของตัวเอง
ถือดี ไม่ฟังเจ้าของไม่ฟังบริษัทแม่
อืม ค่ะ ตามนั้นแหละค่ะ
ครับ เวลาที่อาการโคม่าเข้ามาก็เดินไปหาแม่ขอให้แม่ช่วย
อืม
วิธีช่วยช่วยอย่างไร
อืม
บอร์ดการบินไทยประชุมเมื่อปลายเดือนกุมภาพันธ์
ค่ะ
ในที่สุดก็ถึงจุดที่ต้องตัดสินใจ ตัดสินใจว่าที่จริงมันมีสองสามทางเลือกนะ
อืม ค่ะ
ทางเลือกที่หนึ่งก็คือ ขายหุ้นทิ้งเลย
อืม
ขาดทุนแค่ไหนก็แค่นั้น ยอม
อืม ตัดตัดไง
เจ็บทีเดียว
ใช่ หยุดเลือดตัด
หยุดเลยเพราะการบินไทยก็มีไทยสมายอยู่แล้ว
ตัดทิ้ง ใช่แล้ว
ก็ขาดทุนด้วย
ก็ขาดทุนค่ะ ไทยสมาย
จะไปอุ้มนกแอร์ต่อก็ไม่ไหว
ขาดทุนอีกอันนึงเข้ามาเหรอคะ
ขัดขายทิ้งเลยไหม หุ้น สามสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ มีหลายคนจ่อรอรับซื้อ
เออ
เจ้าสัววิชัยคิงพาวเวอร์เขาก็อยากจะได้นกแอร์
เออ
เขาได้แอร์เอเชียไปแล้วเขาก็อยากได้นกแอร์อีกหนึ่งสายการบินขายเลยดีไหม
อืม เงินเยอะจริงๆ
นั่นแนวทางที่หนึ่ง
แนวทางพูดกันมาก่อนหน้านี้ ขายหุ้นทิ้ง
แนวทางที่สองแนวทางที่สอง
แนวทางที่สองก็ต้องเติมเงิน เพิ่มทุน
จะต้อง เอาเงินใส่เข้าไปในใส่เข้าไปในนกแอร์
ใช่
คำถามก็คือว่าการบินไทยใส่เงินเข้าไปในในนกแอร์เพิ่มเติม
อืม
หรือหาพันธมิตรธุรกิจเข้ามาช่วยเติมทุนเข้าไปในนกแอร์แทนตัวเอง
อืม ค่ะ
มันต้องเติมทุนเข้าไปในนกแอร์
คือต้องเติมเงินอะ
เพียงแค่จะเอาทุนของการบินไทยเติมเข้าไปหรือเอาทุนจากพันธมิตรธุรกิจเติมเข้าไปเท่านั้นเอง
partner อืม
ถูกไหม
ถูกต้องค่ะ
ทางที่สามไอ้ทางที่สองก็แตกเป็นเป็นสองทางเลือก
สองทางอืม
ก็เป็นสามทาง
ควักเงินตัวเองเหลือเงินคนอื่นมาร่วม
บอร์ดการบินไทยบอกว่าอย่ากันนั้นเลยเอาเงินการบินไทยเติมเข้าไปในนกแอร์ดีกว่าตามสัดส่วนหุ้นถือหุ้น
อืม
สามสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ สมมุติว่าต้องเติมทุนเข้าไปอีก หนึ่งพัน ล้านตัวเองก็ต้องควักลงสมทบเข้าไป สามร้อยเก้าสิบ
ใช่
ล้าน
ตามสัดส่วนเดิม
ถูกไหมครับ
เพื่อคงสัดส่วนหุ้น
คราวนี้มาดูสถานการณ์ของ
แม่
การบินไทยไหวไหมการบินไทยจะไปอุ้มนกแอร์เอาชาร์ตขึ้นเลยนะฮะ
แม่ของนกแอร์
<laughs> ดูที่กำไรขาดทุนเลยดีกว่า สองพันห้าร้อยห้าสิบหก
เออ ค่ะ
การบินไทย
ติดลบค่ะ หรือแปลตรงๆ คือขาดทุน หนึ่งหมื่นสองพันสี่สิบเจ็ด ล้าน
อีกทีนะฮะเท่าไหร่นะฮะ
หนึ่งหมื่น สองพันสี่สิบเจ็ด ล้าน
สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด
ขาดทุนเหมือนกันค่ะ หนึ่งหมื่นห้าพันหกร้อยสิบเอ็ด ล้าน
สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด
หนึ่งหมื่นสามพันหกสิบเจ็ด ล้าน
สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า
กำไรค่ะ
เท่าไหร่ครับ
สิบห้า ค่ะ สิบห้า ล้านค่ะ ไม่ใช่ หนึ่งพันห้าร้อย นะคะ สิบห้า ค่ะ
สถานการณ์ของการบินไทยตัวเองก็ยังแย่เลย เตี้ยแล้วเตี้ยอีกบางอาจจะไปอุ้มค่อมขณะนี้เขาตั้งวงวิจารณ์กันเยอะ
อืม
ในแง่ยุทธศาสตร์ของการบินไทยเก็บไทยสมายไว้อย่างเดียวพอไหม
อืม
นกแอร์ปล่อยไปเถอะ
อืม
หรือถ้าคุณจะเก็บนกแอร์เอาไว้แล้วคุณเอาเงินควักเงินใส่เข้าไปในนกแอร์เนี่ยมันต้องทำอะไรมากกว่าเอาเงินเนี่ย
แค่ใส่ลงไป
กรีดเลือด หล่อเลี้ยงชีวิตของนกแอร์มันต้องทำอะไรมากมากกว่านั้น
ต้องยื่นมือเข้าไปในนกแอร์ได้
เช่นเปลี่ยน ซี อี โอ ไหม กล้าแตะพาทีสารสินไหม
เออ
ไปเปลี่ยนยุทธศาสตร์ทางธุรกิจของนกแอร์ไหมกล้าไหม
เออถ้าไม่เปลี่ยนแล้วเติมเงินจะมีประโยชน์ไหม
ดังนี้เป็นต้น เนี่ยเขาจึงมีคำถามว่าไหวไหมการบินไทยจะไปอุ้มนกแอร์สุดท้ายก็คือเตี้ยอุ้มค่อมไหวไหมเนี่ย
อืม
ไม่รู้สิครับในเชิงยุทธศาสตร์ต้องทบทวนกันได้ดีแค่กรีดเลือดเพื่อต่อชีวิตของนกแอร์เนี่ย
มันไม่พอ มันต้องมากกว่านี้
ในที่สุดเลือดของแม่ก็จะหมดไปด้วย
ค่ะ
เอาละครับพักสักครู่
ค่ะ พักกันก่อนนะคะ